สวัสดีค่ะทุกคนพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะ แม่จ๋าก็อยากจะมาทักทายทุกคนค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆนะคะ แม่จ๋าก็มีเรื่องเล็กๆนิดๆน้อยๆนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อทำความปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะคะสำหรับในอาจจะมีหรือไม่มีนะคะ แม่จ๋าไม่ทราบแต่แม่จ๋าอยากจะออกตัวไว้ก่อนว่าอาจจะมีเพื่อนบางคนที่อาจจะตังหงิดใจนิดนึงในกับคำพูดหรือว่าบางคอมเมนต์ของแม่จ๋า อันนี้แม่จ๋าไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่แม่จ๋าอยากจะออกตัวไว้ก่อน ในกรณีนะคะ ในกรณีที่นะคะแม่จ๋าอาจจะมีคอมเมนต์เพื่อนๆไปนะคะ ในการเรียกคำนำหน้านะคะ เช่น ยาย พี่ ป้า อะไรประมาณนี้นะคะ แม่จ๋าก็อาจจะมีคอมเมนต์แบบนี้กับเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็คือแม่จ๋าก็จะเรียกป้า เรียกยาย เรียกพี่ เรียกน้อง เรียกอะไรอย่างเงี้ย แม่จ๋าก็อยากจะบอกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในบางกรณีแม่จ๋าเรียกป้า แต่ว่าเจ้าของช่องไม่ได้แก่นะคะ ทุกคน เจ้าของช่องไม่ได้แก่อาจจะแบบว่าตังหงิดใจว่ามาเรียกฉันป้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่จ๋าก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ การที่แม่จ๋าอยากจะมาเคลียร์ใจว่าการที่แม่จ๋าเรียกป้า เรียกยาย เรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้หมายความว่าแม่จ๋าเห็นว่าอายุมากหรืออะไรยังไงนะคะ คือแม่จ๋าจะเรียกพยายามเรียกตามช่องนะคะ จะตามช่องที่เพื่อนๆได้ตั้งไว้นะคะ เช่นขออนุญาตยกตัวอย่างชื่อช่องนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าไม่ได้อาจจะเช่นช่องยายลินนะคะยายลินอินดี้อะไรอย่างเงี้ยแม่จ๋าก็จะเรียกยายลินนะคะ แต่ยายลินไม่ได้แก่นะคะยายลินสวยยังสาวอยู่เลย แต่แม่จ๋าก็จะเรียกตามชื่อช่องยายลินนะคะ ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเรียกยายลินเรียกอาจจะคนอื่นก็อาจจะป้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะแม่จ๋าแต่แม่จ๋าจะเรียกตามชื่อช่องนะคะ อยากจะให้คือแม่จ๋าก็นั่งคิดไปเองนะคะ ว่า บางทีน่าจะอาจจะมีใคร เพื่อนบางคนบางกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะแบบแอบไม่พอใจแม่จ๋าอยู่บ้างในการที่แม่จ๋าเข้าไปแล้วก็คอมเมนต์เรียกยายเรียกป้าเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แม่จ๋าก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าแม่จ๋าก็ เรียกตามชื่อพยายามจะเรียกตามชื่อช่องของทุกคนนะคะก็ นะคะ แต่ถ้าเกิดแม่จ๋าทำอะไรที่ทำให้ ขุ่นข้องหมองใจอะไรนะคะ แม่จ๋าก็ต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็รักกันเนาะยังไงก็ตอนนี้ถือว่าแม่จ๋ามาปรับความเข้าใจในกรณี ลักษณะ การใช้สรรพนามในการเรียกชื่อช่องนะในการคอมเมนต์ในการเรียกชื่อนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแม่จ๋านะคะ อย่าโกรธกันนะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพใจ สุขภาพกายนะคะ แข็งแรงนะคะทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ